ไม่ได้ยินเสียงนะ ไม่ได้ยินเสียง
ได้ยินไหมครับ ได้ยินไหมครับ ได้ยินไหมครับ
โอเคครับ ฮาเลลูยา ทุกคนรับปีใหม่แล้ว มีอะไรพิเศษกับรับใช้เพื่อบริวารพระเจ้าไหมครับ มีกำลังใจแล้วหรือยังครับ
มีค่ะ
ก็รับปีใหม่แล้วชีวิตของเราต้องเปลี่ยนแปลงใหม่ๆนะครับ วันนี้ผมจะช่วย สมาชิกทุกคนเปลี่ยนแปลงได้ รับใช้ในพระเจ้าเพิ่มขึ้น เพื่อจะได้รับพระคุณจากพระเจ้านะครับ ตอนนี้จะเราฟังพระคำของพระเจ้ามัทธิว บทที่25ข้อที่24ถึง30นะครับ อ่านพร้อมกันนะครับ
ทางเดียว อย่าใช่
ปิดกล้องเลยครับ
ใช่
ข้อที่24ถึง30
24 เป็นยังไงมีหลบแล้ว ยังไงเป็นเจ้าเนาะอีออเป้
ตูสีหัวเตาอีกันนา เสิร์ฟ ไฮเราชื่อไฮเดีย ตูชื่อกูเบาเดียก็ยออีตูเน่ จู เฮ ก็ ไฮเต้ ก็ เดียชาเต้ กู ใจ เนีย ตาตาเนีย เอาอา ก็ใช้ ก็ Nyob ntawm no. Tus Tswv hais tias, tus niag txib uas phem thiab leej leej, koj twb paub lawm puas yog hais tias kuv hais tej qoob loo uas tsis yog kuv coj, thiab sau tej qoob loo uas tsis yog kuv teb? Yog li ntawd twb tsim nyog koj muab kuv cov nyiaj coj mus tso rau hauv txhab nyiaj kom thaum kuv rov los, kuv thiaj tau tag nrho kuv cov nyiaj rov qab los thiab tau npaj ntxiv. Nej cia li muab cov nyiaj ntawm nws coj mus ntxiv rau tus uas muaj 10 tas las. Rau qhov txhua tus uas muaj lawm, tseem yuav muab ntxiv rau nws kom nws muaj ntau mias. Tiam sis tus uas tsis muaj dab tsi li, txawm yog yam nyuag me me uas nws muaj xwb los tseem yuav muab rho tawm ntawm nws mus. Cia li muab tus txib uas tsis muaj nqis no pov rau sab nraud.
อ่านหมดแล้วหรือยังครับ
Tsaus
ไม่ได้ยินเสียงนะครับ
Nws yuav quaj qw tos hniav qee qhov ntawd.
ได้ยินไหมคะ
ได้แล้วครับ อ่านหมดแล้ว โอเค หัวข้อเทศนาวันนี้ ทาสดีและสัตย์ซื่อ พูดตามนะครับ ทาสดีและสัตย์ซื่อ ทาสดีและสัตย์ซื่อ พร้อมกันนะครับ 1 2 3 อาเมน ข้อพระคัมภีร์วันนี้เป็นบทสรุปของคำอุปมาเรื่องเงินเดือนของพระเยซู นายท่าน กลับมาจากการเดินทางไกลต่างประเทศ และ ทำการบัญชีกับบรรดาทาส3 คน เขาชมเชยทาสที่ได้รับเงินค่าเหรียญและส่งเหรียญโดยเรียกพวกเขา ทาสดี และ มาถึงบทที่ 25 ข้อ ที่ 3 ครับ อ่านที่หนึ่งนะครับอ่านพร้อมกันนะครับ 20 ถึง 23 3
20 ถึง 23
ค่ะ
Nqe 20 23xwb no, ib ob peb. Tus tub txib
uas tau tsib tas las txawm nqa tsib tas las uas nws tsam los thiab hais tias, Tus Tswv, koj muab tsib tas las rau kuv, koj saib seb kuv tsam tsib tas las thiab.
Tus
Tswv hais tias, Zoo heev, koj yog tus tub txib uas zoo thiab ncaj ncees, koj ncaj ncees rau tej yam uas me me, yog li ntawd kuv yuav tsa koj ua tus saib yam loj, koj cia li los thiab koom nrog kuv txoj kev zoo siab.
Tus
tub txib uas tau ob tas las txawm los hais tias, Tus Tswv, koj muab ob tas las rau kuv, koj saib seb kuv tsam ob tas las thiab. Tus Tswv hais tias, Zoo heev, koj yog tus tub txib uas zoo thiab ncaj ncees, koj ncaj ncees rau tej yam uas me me, yog li ntawd kuv yuav tsa koj ua tus saib yam uas loj, koj cia li los thiab koom nrog kuv txoj kev zoo siab. Amees.
อาเมน ครับตอนนี้พระที่ได้รับเงินเรียนอย่างรุนแรงโดยเรียกเขาว่าทาสชั่วร้ายและเกียจคร้าน และโยนเขาออกไปในความมืดภายนอก ข้อที่24ถึง26เราอ่านแล้วนะครับ เรื่องนี้ผมเทศนาเกี่ยวกับทัศนคติและ กิริยาท่าทางแห่งความเชื่อ และการรับใช้แห่งความรักที่เราควรมี โดยข้อพระคัมภีร์วันนี้ เราจะได้เรียนรู้ความแตกต่างระหว่างคนรับคนทาสที่สัตย์ซื่อและดีกับทาสที่ชั่วร้ายเกียจคร้าน ก็ เนื่องจากวันนี้เราจะแต่งตั้งผู้รับใช้ผู้ช่วยรับใช้เพื่อรับใช้คริสตจักรตลอดปี 2026 ครับ ผมได้เตรียมคำเทศนานี้ด้วยความหวังอย่างจริงใจว่าผู้ที่ได้รับการแต่งตั้งในวันนี้จะไม่ใช่ผู้รับใช้ที่ชั่วร้ายและเกียจคร้าน แต่จะเป็นผู้รับใช้ที่ดีและสัตย์ซื่อ ผู้ซึ่งจะได้รับคำชมเชยจากพระเจ้า ผมขอพระเจ้าอวยพรในนามของพระเจ้าว่าไม่เพียงแต่ผู้ที่ได้รับแต่งตั้งในวันนี้เท่านั้นแต่พวกเราทุกคนจะได้รับพระคุณ อันบริบูรณ์ของพระเจ้าผ่านทางคำเทศนาในวันนี้และกลายเป็นผู้รับใช้ที่ได้รับ ความชมเชยจากพระเจ้าและได้รับความสุข ความสงบความเกียรติและ ชีวิตนิรันดร์ในสวรรค์ด้วย ในข้อพระคัมภีร์วันนี้ อุปมาเรื่องเรียน ของพระเยซู กล่าวถึงนาย และพวกทาส นายคือพระเจ้าผู้ทรงสร้างและเป็นนาย เนื้อชีวิตของเรา ทาสเป็นตัวแทนของพวกเราทุกคนโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่ดำรงตำแหน่งวันนี้ เมื่อนายเดินทางไปต่างประเทศเขาจึงเรียกพวกทาสมา และมอบทรัพย์สินของเขา ให้แก่พวกทาสแต่ละคนตามความสามารถของทุกคน มัทธิว ข้อที่25ข้อบทที่25ข้อที่14 15ช่วยอ่านด้วยกันนะครับ14 15
ไม่
รอแป๊บนึงนะครับ ถ้าอย่างนั้น อ่านให้อาจารย์อ่านให้ภาษาเกาภาษาไทยไม่ได้ไหมครับ
ก็คือ มาระธิวบทที่25
ข้อที่14 15
14 15บอกว่าและยังเปรียบเหมือนชายผู้หนึ่งจะออกเดินทางไป จึงเรียกพวกทาสของตนมาฝากทรัพย์สมบัติไว้ คนหนึ่งท่านให้5 ตะลันต์คนหนึ่ง2 ตะลันต์และอีกคนหนึ่งตะลันต์เดียว ตามความสามารถของแต่ละคน แล้วท่านก็ไป อาเมน
อาเมน นายแบ่งเงิน5 เหรียญให้แก่ทาสคนหนึ่ง2 เหรียญให้แก่ทาสอีกคนหนึ่งและ1 เหรียญให้แก่ทาสสุดท้ายอีกคนหนึ่งคนสุดท้าย ทาสที่ได้รับ5 เหรียญนั้นได้นำไป ค้าขาย และได้กำไรอีก5 เหรียญ ส่วนทาสที่ได้รับ2 เหรียญ ก็ทำเช่นเดียวกัน และ ได้กำไร อีก2เหรียญ ข้อที่16 17ผมจะอ่านให้นะครับ คนที่ได้รับ5 ตะลานนั้นก็ เอาเงินนั้นไป ค้าขาย ทันที ได้กำไร เท่าตัว ข้อ17คนที่ได้รับ2 ตะลานนั้นก็ได้กำไรเท่า ตัวเหมือนกัน แต่ ถ้าที่ได้รับเงิน1 เหรียญนั้น กลับไป ขุดหลุมในดินและซ่อนเงิน ของเจ้านายไว้ ข้อ18เมื่อเจ้านายกลับมาและ ทำการตรวจบัญชีทาสที่ได้รับเงิน5 เหรียญและทาสที่ได้รับ2 เหรียญก็ได้รับ การ ชื่นชม แต่ทาสที่ได้รับเงิน1 เหรียญกลับมาถูกตำหนิ ก็มกอ่านแล้ว19 ถึง 30นะครับ ทุกคน อยากเป็นทาสเป็นไหน ทาสที่ได้รับเงิน1 เหรียญนั้น ไม่ได้ทำให้เงินของเจ้านายสูญหายหรือสิ้นเปลือง อาจจะกล่าวได้ว่า เขาเป็นคนใช้จ่ายอย่างรอบคอบด้วยซ้ำแต่เจ้านายกลับตำหนิเขา เรียกเขาว่าเป็นทาสที่ชั่วร้ายและเกียจคร้าน ทำไม เพราะ เขา เข้าใจทาสที่ได้รับ1 เหรียญเข้าใจ เจตนาของ เจ้านายผิดไป ในข้อพระคัมภีร์วันนี้ เจ้านายคือพระเจ้าผู้ทรงสร้างเป็นเจ้าเหนือชีวิตของเรา คำว่าทาสหมายถึงพวกเราทุกคนโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่ดำรงตำแหน่งวันนี้ทุกคน อยากเป็นทาส เป็นไหนผมปรารถนา อย่างยิ่งว่าเราทุกคนจะเป็นทาสที่ได้รับ การชื่นชมจากพระเจ้าไม่ใช่ คำตำหนิ แล้ว เราจะกลายเป็นทาสที่ได้รับการชื่นชมจากพระเจ้าได้อย่างไร เราต้องเข้าใจอย่างชัดเจนว่า ทำไมพระเจ้าจึงทรงตำหนิทาสที่ได้รับเงินหนึ่งเมีย เมื่อพิจารณา จากข้อพระคัมภีร์ในวันนี้ ข้อที่ 45โดยเฉพาะ เราจะเห็นว่าทาสที่ ถูกตำหนินั้น เจ้านายพระทัยของพระเจ้าของเขา คือพระเจ้าผิดไป เขา แก้ตัวว่า นายเจ้าข้า ข้าพเจ้ารู้อยู่ว่าท่านเป็นคนใจแข็ง เกี่ยว ผลที่ท่านมีได้หวาน เก็บสำสมที่ท่านมีได้ปล่อย เขาเข้าใจผิดว่าพระเจ้าเป็นผู้ที่ แข็งวันนะและ ขี้เหนียวและเห็นแก่ตัวอย่างยิ่งในการเอารัดเอาเปรียบ เขาเชื่อว่า พระเจ้ามอบภารกิจนี้ให้เขา ไม่ใช่เพื่ออวยพรเขาแต่เพื่อรับผิดชอบ ต่อความสูญเสียใดๆที่เกิดขึ้น ดังนั้นเขาจึง จากไป ด้วยความกลัว และ ฝังเงินนั้นลงดิน ข้อที่25จากสิ่งนี้ เราจะเห็นได้ว่าการที่จะเป็นผู้รับใช้ที่ได้รับคำสรรเสริญจากพระเจ้า ประการแรกเราต้องเข้าใจพระทัยของพระเจ้า เสียก่อน ทุกคนรู้จักพระเจ้าในฐานะผู้เป็นเจ้าเป็นนาย ทุกคนอาจคิดถึงพระองค์ในฐานะพระผู้เป็นเจ้าที่ น่ากลัว ผู้ลงโทษเราแม้แต่ความผิดเล็กน้อยใช่หรือไม่ใช่หรือไม่ พระเจ้าทรงอยู่กับเราด้วยความดีตลอดชีวิตของเรา สดุดีบทที่23ข้อที่6ทุกคนอ่านร่วมกันนะครับ
一二
包
Kuv paub tias koj txoj kev zoo thiab hlub yuav nyob nrog kuv tas kuv tiam neej, thiab kuv yuav nyob hauv tus Tswv lub tsev mus tas ib txhis.
อาเมน ดังนั้นความเชื่อสัตย์ ที่แท้จริง เริ่มต้นด้วยความเชื่อมั่นในความดีของพระองค์ซึ่งเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้า หากปราศจากความเข้าใจ ในความดีของพระเจ้า เราก็จะ ขาดความรักและ ความไว้วางใจในพระองค์ จึง เรา ตกอยู่ในความกลัวอยู่เสมอ หากเราต้องการเป็นผู้รับใช้ที่ได้รับ การชมเชยยกย่องจากพระเจ้า ประการที่สอง เราต้องละทิ้งความเกียจคร้าน ในท่านเรียกทาสที่ได้รับ เงินหนึ่งเหรียญว่า ไอ้ ทาสชั่วช้าและเกียจคร้านข้อที่26อ่านร่วมกันนะครับ
Ib ob peb.
Tus Tswv hais tias, tus niag
Kuv txiv uas phem thiab
thiab koj
koj
twb paub lawm,
uas yog hais tias kuv hlais
tej qoob loo uas tsis yog kuv cog,
thiab
thiab sau tej qoob loo uas tsis yog kuv tsev.
Yog li.
จริงๆในข้อพระในพระคัมภีร์ ความเกียจคร้านไม่ใช่เพียงแค่ลักษณะนิสัยแต่ถูกนิยามว่าเป็นสิ่งชั่วร้าย พระเจ้าตรัสว่าหากเขารู้จักพระเจ้าในฐานะคนใจแข็ง อย่างแท้จริง เขาควรจะฝากเงินไว้กับธนาคารอย่างน้อยที่สุด เพราะเขา ควรจะเป็นแบบนั้น ก็จะได้รับดอกเบี้ยบ้าง กล่าวคือข้อแก้ตัวของท่านก็เป็นเพียงข้อแก้ตัวที่ไม่